น้ำแห้งแล้วครับ พามาเก็บปลาครับผม นี่ปลาอยู่ในหลุมแบบนี้แหละครับ นี่ฮะ นี่ฮะ อยู่ในหลุมแบบนี้ โอ้โห ปลาทับทิมครับ ปลาทับทิม จับปลาทับทิมครับนี่ นี่ อยู่ในหลุมแบบนี้แหละครับ นี่เป็นหลุมปลานะครับ อาจจะมีปลาช่อนอยู่ด้วยนะครับ ดูครับ หลุมนี้ไม่มีครับ นี่หลุมนี้มีครับ นี่เห็นหลังแล้วครับ ทับทิมเหมือนกันนะครับ เป็นบ่อปลาทับทิมนะครับ วันนี้เราจับปลาทับทิม อ๋อ นี่ครับ สวยงามครับ ลงไปครับ เก็บปลาครับ เก็บปลา เก็บปลาครับ มีช่อนเหลืออยู่หรือเปล่า ไม่มีครับ หมดแล้ว นี่ อีกหนึ่งหลุมครับ หนึ่งหลุมเจอละ หนึ่งหลุม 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 ฟืบขึ้นมา นี่ ปลาช่อนมันชอบอยู่แบบนี้แหละครับ นี่ เดี๋ยวเราดูว่าจะเจอปลาช่อนด้วยหรือเปล่า มีปลาหรือเปล่า อันนี้ไม่มี ส่องดูมองดูครับ หลุมนี้ หลุมนี้ มีปลาไหมหลุมนี้ หลุมนี้ไม่มี หลุมนี้ไม่มี นี่เจอแล้วครับ นี่ปลาช่อนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่ นี่ปลาช่อนครับ ปลาช่อน ตักเลยครับ โอ้ ปูไปแล้ว ปูไปแล้ว นี่ ได้ทั้งปูทั้งปลาช่อนครับ แหม จับปลานู่นหวาน ฟูบนู่นนะชายหวานนู่นครับ ดูครับ ไปดูครับ เก็บปลารอข้างบนครับ อยู่นี่ก่อน อยู่นี่ก่อน ดูปลาทับทิมกันต่อครับ เต็มแหอีกแล้ว ลูกปลาโดดเต็มเลย นี่คือข้อดีของการมีบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็เลี้ยงปลาแบบออกลูกนะครับ ปล่อยครั้งเดียวจบ มีลูกเองตลอดนะครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยนพ่อแม่พันธุ์นะครับ ถ้าอยากให้ใหญ่ ลูกจะได้ใหญ่นะครับ ดูครับ เต็มแหอีกแล้ว เต็มแหอีกแล้วครับ แบกอีกแล้วครับ โอ้ แล้ว บางแล้ว เริ่มบางแล้ว แต่ก็หว่านเต็มแหทุกแห บางแต่ก็ยังเต็มแหอยู่ โอ้โห ดีด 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 โอ้ ดีด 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 อุ๊ย ไปเลย ไปแล้ว ไปแล้ว รอยเดิน นี่จะเป็นหลุมปลาแบบนี้นะครับ นี่หลุมปลา ปลานิลทับทิมชอบทำหลุมทำแอ่งกระทะแบบนี้นะครับ ไม่มีปลานะครับ หอยก็เยอะ กุ้งก็เยอะครับ เดี๋ยวพาไปจับดูข้างๆครับ เผื่อมีปลาช่อนนะครับอีก